Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ah ini kita mari jumpa dengan hadiah ya, hantu lah Eh hadiah eh, hadiah cincin lah Ya okay, cincin tu dulu Ah kita tengok barai ya Barai sahur ya ada Ah yang ni ke apa ya Yang belum-belum ni Jilimah Ah yang belum-belum ni jilimah lah eh. Ni jilimah mahal maha sekali Ah mana yang tengah ni, eh? ni. Ah yang tengah ni mahal sekali lah eh. Ah kawan-kawan nak tengok boleh mari rumah lah eh. Harga kan ing lah, harga leh. Harga kan ing lah Tunjuk aja tengok saja harga hmm. tu dulu. Ah, yang ni belum lawan ni apa ya? Ah, tu lima tu tiga ribu ya, tiga ribu lima tu tiga lima. Ah, yang ni tiga lima leh. Tiga lima. Ya lu. Kita tengok mata dulu lah, tu buat tengok kodi ya. Oh besar api. kita hmm. jari halus tu, bukan bukan yang besar. Hmm. ni zamruk, yang juk, banyak nama. Ini zamruk leh. Ah, yang ini juk. Ini zamruk leh. Ah, yang ini juk okay, okay, leh. Ha. Ah. Baik aku sapa oi. Ani jelima Simba Sian. Simba Sian, Simba Sian. Ah nama dia orang Ha tapi Simba Sian lah. Dua ah. ya dia ada setan, nah. ada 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 air. Serta. Ah. Ani dia ya nama eh, Jira Jira. Ha ah, yani Jira apa Pailin, apa Pailin dia ada ni. Yang biru ni dah. Ha Jira panggil. Ani jelima oh, ni. Ani roh ni. Ni ni nombor 1 nombor 1 nombor 2. Ha yang ni roh dia. Ani ni jelima nai. naik. อันนี้จาระไนรับทิมจระไนฮัทเท้อันนี้จับทิมจระไนนะครับของแท้เลยเท่าไหร่ราคาเฮ้ยหันยฮาทเท้นห้าพันอ่าห้าพันนะครับห้าพันโอ้ยมัดสวยมากเลยครับจับิมแท้นะจระไนอ่าอ่าอ่านี่มดจำเบกเจลิโม่มดจำเบกเรียกยังไงเอ่อแอฟริกาแอฟริกาอ๋ออันนี้เจลิโม่แอฟริกาก็คือว่าจับทิมแอฟริกานะครับอันนี้อันนี้คอยบิรุสอันนี้คอยบิรุสบิรุส แท้เลยมาจากมาจากไหนครับมาจากไหนครับอันนี้ตับจิ้มเนื้อแก้วเนื้ฮัลโหลเนี่ยตรงนี้นัวเลยอ๋อนี่เป็นตับจิ้มเนื้อแก้วนะครับแก้วพม่าพม่าสวยอ่าพม่านะครับงานพม่าอันนี้ปลาพม้าก็อ่าปลาพม้านะครับแต่ว่าตับจิ้มงานพม่านะครับอันนี้มากรสอันนี้มากรสแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์อุ้ยอันนี้มากรสแท้ครับแท้อันนี้ฮอตแท้เหมือนกันแต่ว่าอันนี้ซัมเบียโอ้อันนี้ซัมเบียอันนี้โคลัมเบียอันนี้เนี่ยนี่ตับจิ้มพม่าเนื้อแก้วเหมือนกันนี่ โอ้ประมาณนี้แกเหมือนกันเบอร์เชี้ยนอ่าอ่าอ่าอันนี้อันนี้อันนี้ยกอ่าสีเขีนนี้อันมาร์คุดมาร์คุดจีนฮะมรุจิโน่โอ้ซมรุจิโนี่อันนี้คอยน์ั่กตุ๊กตาเงาสีรุ้โอ้ออันนี้เป็นมาร์คุดจีนนะครับมาร์คุดจีนเหรอเยจะมีมาร์คุดจีนด้วยโอ้จีนอยกเหรอจีนอ่ะแต่พวกมุ่งดอละอ๋อแต่ว่าเป็นหินแท้นะครับแต่ว่าเป็นของจีนนะครับนี่มาร์คุดจะได้ไง พอแต่ปน oh, okay, mm. okay, ี ung, mm. hai, ่นี่พอพอดับที่นี่นี่แท่ปุ๋ยด้วับแี่อันนี้มาเร์โอันนี้ดับทีมของแทร้อยเปอร์เซ็นนะฮัลโหลฮัลโหลก็โอ้ของแทร้อยเปอร์เซ็นนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลงแบบชิลามิดให้ท่านผู้ชมได้ดู